แกจ่ายตังค์ยัง ยังไม่จ่ายเหรอ
อ้าวปุยฝ้ายแกซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรอสวยจังอะ
อ๋อ อ๋อใช่แม่เราซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดอ่ะ
เฮ้ยอยากได้อะ
โอ้ยแกก็ไปขอแม่แกดูแกแม่แกมีตังค์อยู่แล้วแหละ
โอเคเดี๋ยวเราไปขอบ้าง
อ่าไปขอมาใช้คู่กับฉัน
ได้เดี๋ยวรีบซื้อเลย
เนี่ยกล้องสวยมากเลย
ไหนอะ
แกดูสีมันแบบเลิศมาก เลิศจริงๆก็ประมาณ20,000กว่าบาทไม่แพงหรอก
แพงไหมอะ อืมแค่นี้เองไม่แพงหรอก
มันก็พอใช้อ่ะมันก็โอเค
ฮัลโหล
ฮัลโหลแม่
ว่าไงลูก
คือหนูอยากได้โทรศัพท์ใหม่อะ
แม่ไม่มีเงินหรอกลูก เงินที่แม่มีก็เก็บไว้ส่งให้หนูเรียนไง
แต่แม่เพื่อนหนูเขาซื้อใหม่กันหมดแล้วนะจะให้หนูใช้เครื่องนี้ได้ยังไงอะมันเก่าแล้วหนูอายเขา
ทนทนใช้ไปก่อนนะลูก เครื่องที่หนูใช้ก็เพิ่งซื้อใหม่ไม่ใช่หรอ
แต่แม่ เพื่อนเขาซื้อใหม่กันหมดแล้วอะ ไม่รู้แหละหนูอยากได้ แม่เข้าใจหนูหน่อยสิ
แม่เข้าใจหนูนะลูก แต่หนูจะใช้ตังค์ฟุ่มเฟือยแบบนี้ไม่ได้นะ
โหยแม่พูดไม่รู้เรื่องอะแค่นี้แหละ
ลูก
ทำไมอะทำไมฉันไม่มีเหมือนคนอื่นเขาบ้างโทรศัพท์ก็เครื่องเก่าๆกระเป๋าสวยๆก็ไม่มี
เธอจะโวยวายอะไรเนี่ยขนมจีนฉันอ่านหนังสืออยู่นะ
แกได้ยินที่ฉันคุยโทรศัพท์กับแม่เมื่อกี้ไหมอะ
ไม่นะไม่หรอ
ก็แกดูดิแม่ไม่ยอมซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ฉันน่ะ
โทรศัพท์เธอก็ยังดูใหม่อยู่เลยนี่
แต่ยายปุยฝ้ายซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วนะแล้วแกดูโทรศัพท์ฉันสิ
มันก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่
โอ้ยยายข้าว
เธออ่ะเป็นคนไม่มีภูมิคุ้มกันเลยนะใช้ของตามกระแส
นี่แกบ่นอะไรเนี่ยแกเป็นแม่ฉันหรือไง
จะบอกเธอดีๆแล้วนะลองเก็บไปคิดดูแล้วกัน
อืมอ่านหนังสือไปน่ะ
ได้ยังอะจีนโทรศัพท์อะ
เออยังเลยอ่ะแกพอดีแม่ฉันยุ่งมากอ่ะแกไม่มีเวลารับโทรศัพท์ฉันเลยอ่ะ
แม่แกคงยุ่งน่าดูเนอะ บ้านแกก็รวย อย่างว่าแหละ คงไม่มีเวลาเท่าไหร่หรอก
ใช่ใช่แม่ฉันทำงานหนักมาก แต่เดี๋ยวไว้ฉันจะรีบซื้อนะแก
สัญญานะ
อืมสัญญาสิระดับนี้แหละ
ทำอะไรอะ
ทำการบ้านไงแกไม่มีการบ้านเหรอ
อุ๊ยลืม
เออ
ทำไมขนมจีนเป็นคนแบบนี้นะ
ทำอะไรอะ
อืมโอเค
ขนมจีน
อะไร
มานี่หน่อยเรามีเรื่องจะคุยด้วย
อืมแป๊บนึงนะ
ขนมจีน เธอเลิกโกหกปุยฝ้ายเถอะ
โกหกอะไรฉันไม่ได้โกหกนะ
เธอก็รู้ว่าฉันรู้เรื่องทุกอย่างดีแค่ไหน
แล้วไง
เธอเลิกโกหกเถอะ เธอไม่เหนื่อยหรือไง
เหนื่อยอะไร
ก็เหนื่อยที่จะโกหกไง บอกความจริงกับปุยฝ้ายไปเถอะ
ฉันกลัวเพื่อนไม่คบ
ฉันคิดว่าคนที่พูดความจริงอ่ะไม่มีใครไม่อยากคบหรอก
ก็ได้
เดี๋ยว ทำให้ได้อย่างที่พูดล่ะ
คุณฝ้าย รอนานไหม
ไม่ก็เพิ่งเดินมาพอดี
คือฉันมีเรื่องจะบอกอ่ะ
เรื่องอะไรอะ
คือความจริงแล้วฉันไม่ได้รวยอย่างที่บอกแกอะ
อ้าวแล้วแกโกหกเราทำไมอะ
คือฉันไม่ได้ตั้งใจนะฝ้าย
ไม่ได้ตั้งใจแต่แกโกหกเราเพื่ออะไรล่ะ
ฉันกลัวแกไม่คบอ่ะ
ทำไมเราจะไม่คบแกจีน
ก็ฉันจน
จนถ้าเธอจนเธอก็น่าจะประหยัด เราก็เพิ่งเรียนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมาเธอน่าจะเอามาใช้เผื่อมันจะอะไรจะดีขึ้น
จริงสิงั้นต่อไปนี้เรามาทำตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงกัน
ฉันก็ว่าจะทำนะฉันก็ไม่อยากจะผ่านเงินพ่อแม่เท่าไหร่อ่ะมันน่าจะโอเคกว่าเนอะ
อืม อืม ไป
อืม
ขอบใจแกนะ
อืม
ฮัลโหล
อ้าวลูกทำอะไรอยู่ลูก
เพิ่งกลับหอค่ะแม่
เออเงินที่ลูกขอซื้อโทรศัพท์อ่ะแม่หาให้ได้แล้วนะลูก
อ๋อ ไม่เอาแล้วล่ะแม่
อ้าวทำไมอ่ะลูก
คือหนูคิดได้แล้วอ่ะ หนูรู้นะว่าแม่ทำงานหนัก ต่อไปเนี้ยหนูจะทำตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนะแม่ แม่ไม่ต้องหาเงินให้หนูใช้แล้วแหละ ต่อไปเนี้ยหนูจะประหยัดให้มากๆเพื่อช่วยเรานะแม่
ดีมากลูกที่คิดได้แบบนี้ ดูแลตัวเองดีๆนะลูกอยู่ทางโน้นน่ะแม่รักลูกนะ
ค่ะ หนูก็รักแม่นะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะแม่
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ
ต้นข้าว
อะไรของเธอเสียงดังเชียว
ฉันจะปฏิบัติตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ฮะอะไรนะ
ฉันจะปฏิบัติตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
เธอไม่สบายหรือเปล่า
โอ้ยฉันสบายดี ฉันน่ะจะไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยแล้ว แล้วฉันจะไม่ทำตัวเป็นคนรวยให้คนอื่นยอมรับด้วย ฉันจะทำบันทึกรายรับรายจ่าย และฉันจะมีภูมิคุ้มกันในตัวเองให้มากขึ้น ฉันจะวางแผนการใช้ชีวิตด้วย
ฉันว่าเธอบ้าไปแล้วแน่เลย
ฉันไม่ได้บ้านะ ฉันน่ะแค่จะยึดตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงท่าน เธออะก็มาทำเหมือนเราสิ
โอเคโอเคเอาไปใช้สิ
โอ๊ยขอบใจมาก
รู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร